เป็นไรต้องประคองเชียวเหรอ อ๋อนี่คาถาอาวุธ
หลวงพ่อค่ะมาจากสุพรรณคราวที่
อาจารย์เจิม
มาจากไหน
แล้วก็มาอีกแล้ว
อ๋อเหรอ
เช่ามาที่เนี่ยแหละครับเพิ่งเช่ามาที่
อ๋อ
จะกรอกแป้ง
ค่อยๆอ๋อนี่ขายที่เหรอ
ขายที่ค่ะ
เท่าไหร่หมดนี่
5 ล้านจะขอเพิ่มอีกสักไร่ละ50,000 14 ไร่
เดี๋ยวก่อนมันหมดนี่ได้เท่าไหร่
ได้5 ล้านกว่า
อันนี้ผัวอันนี้เมีย โอ้ประคองกันกิ๊กกิ๊กด้วยโอ้โห
กิ๊ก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  อ่ะ
อายุห่างกันกี่ปีเนี่ย
8 ปีที่นั่ง
8 ปี
ไม่ไหว
ใครนะ
8ปี
อายุห่างกัน8 ปีโอ้แน่นอน
ก็ดูแลมาตั้ง
ดูแลตลอดเลยนะ
ขอนี่ได้ไหม นั่งพื้นเลย
ไม่ใช่นั่งกับพื้นนั่ง
นั่งไม่ลง
ได้
ขาไม่ลง
นั่งกับพื้นเหยียดขาสบายกว่านั่งกับพื้นเหยียดขาสบายกว่า
ก๊อฟโทษนะ
เดี๋ยวดึงให้แหมวันนี้กูอารมณ์ดีกูเห็นผัวมึงรักมึงนะเนี่ยไป
เหยียดไปเหยียดไป
แหมมีผัวเด็กต้องหมั่นเช็คร่างกาย รู้เปล่าอย่าทำตัวแก่ดิ ตายแล้วอายุเท่าไหร่แล้วครับ
62
62ผัวอะไร
54
57 57
เหลืออีก3 ปีก็เสีย
อ๋อทำงานเป็นทหาร หรือเป็น
แบงค์ฮะ
ทำงานแบงค์ด้วยโอ้โห แบงค์ไปทำงานแบงค์ทั้งคู่เลย
นี่เบอร์รี่มาแล้ว
อันนี้อยู่ธนาคารอะไร
กรุงไทยกู้
ไอ้เหี้ยกรุงไทยไม่ให้กูกู้เลยนะไอ้สัตว์ กูนี่
พนักงานยังกู้ไม่ได้เลยอาจารย์
จำได้เลยไอ้เหี้ยแม่งไม่ให้กู้
พนักงานก็กู้ไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูคนไม่มีเครดิต ฮะ เปิดแมท
บล็อกค่ะ จะขอเพิ่มอีกสักนิดนึง
เติม
ต่อรอกันแล้ว
โอ้โหอย่าโลภเลย อายุก็เยอะแล้วชิบหาย จริงป่ะ
รถอีกคัน
ผมก็บอกให้ขายไปเถอะมาซื้อความสุขดีกว่า
คือบอกแล้วง่ายๆมนุษย์เราเนี่ย คือเอาเงินมาซื้อความสุขไอสัตว์ที่แดกได้ไหมที่พาเราไปเที่ยวได้ไหมไปนอนไหมล่ะที่อ่ะ อยู่ท้ายแม่ก็นอนห้องนอนเล็กๆที่มีความสุขถูกป่ะ จริงไหมจริงนะอายุแม่งก็เยอะแล้วนะถ้าเกิดพรุ่งนี้ตายไปอ่ะจะต่อรองราคากันยังไงอ่ะ
ตายไปก็เสีย
สุดท้ายนี่ไปหาเมียใหม่เลยนะ
เข้าหลวง
ต่อยเสร็จปั๊บโอ้ยเฮียแม่งเมียกูตายแล้วเฮียดีใจ
ไม่ได้จดทะเบียนนะผมไม่ได้
อ๋อเหรออ๋อเราไม่ได้เหรอจริงป่ะเอาไปใช้เงินใช้ความซื้อความสุขเถอะนะจะได้ไปเที่ยวสบายๆมีมันนี่เยอะๆถูกไหม64แล้วไอ้ถูกเท่าไหร่
62
62แล้วถูกป่ะล่ะไม่ต้องไปต่อรองเลยหรอกเขาให้เท่าไหร่ก็โอเคช่างแม่งมันหยวนๆไป นะ จริงป่ะอย่าไปขี่เขาอะไรเรายอมได้เราก็ยอมไปความสุขเราเป็นผมไอ้กูได้ตังค์แล้วช่างแม่งจะมีชีวิตอยู่ได้อีกสักกี่ปี วันพรุ่งนี้
ดื้อดื้ออาจารย์
จริงนะวัน
สั่งเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวขวา
จริงๆแล้วไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยวันพรุ่งนี้เราจะมีกันสักกี่คนนะ จะมีกันสักกี่วันล่ะถูกป่ะล่ะ นะดูดิสุขภาพร่างกายเราอะ ใช่ไหมเชื่อผมนะ ขายเถอะไม่ต้องไปต่ออะไรเยอะจริงไหม มานี่ใกล้ๆใกล้ๆเอียงมา ดีนะเรา ดูแลกันไปนะ
ขาไปทางไหน
หมดนี่ได้กี่ร้อยล้านเนี่ย
ไม่ถึงนะฮะ
ไม่ถึง
กี่สิบล้าน
ได้
5 ล้าน
5 ล้านเอง
อ๋อโอ้ยขายไปเถอะ
เอามาเลี้ยงตัวเอง
เลี้ยงตัวเองได้ จ้า โสภวยมะราชาโนทวสันมะโกโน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 กายภปันตาพัทปุริโตเวสาพุสะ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 อนิจจานิจจากายเยกายเยออกมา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 เลยกุบารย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 เฉลยไปกุบารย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 อย่าจับกุบารยบารยบารยเวสะพุสะเวสะพุสะออกมากุบารยบารยบารยออกมาออกมาออกมาที่ซ่อนอยู่ในจิตอยู่ในกายอยู่ในเนื้ออยู่ในหนังในกระดูกออกมากุบารยบารยบารยเวสะพุสะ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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติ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 สิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติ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 สิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายกุบารยบารยออกมาออกมาออกมามึงออกมาไอ้ผีออกมาออกมา ออกมาเลยออกมาที่ซ่อนอยู่ที่หลบอยู่ที่มาแฝงกินอยู่เนี่ยกุบารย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 สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังโอมพระวีพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอาพยามนของกูนี้นะพัดให้ไปถูกนะไอ้ผู้ผีปีศาจที่กระทำมาให้มันอ่อนอยู่ดังกบให้มันซบอยู่ดังเขียดให้มันเหยียดอยู่ดังงูนะด้วยเดชะพระมหาของกูนี้โอมสว่างสบายด้วยสักขะทาวุธังด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุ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 สะกะทาวุธังสักขะทาวุธออกไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ออกไปสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยมีดเล่มนี้นะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะ
โอ้ย โอ้ ย โอ้ย โอ้ย วิ่งมาทางนี้
สะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
สะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุ
โอ้ยโอ้ยจะช่วยด้วย
สะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะออกไปเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุ
โอ้ย โอ้ย
เวสะภุ
โอ้ย
สะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังเบายังมึง
โอ้ย เบาแล้วค่ะ
เบาแล้วอีกนะ
โอ้ย
กูเอาใช้มีดที่มึงซื้อไปไล่นะ
โอ้ย
รู้ป่ะกูโชว์ความเฟี้ยวให้ดูว่ามีดที่มึงซื้อไปแม่งสามารถไล่ผีได้
โอ้ย
แล้วคนปกติมองไม่เห็นหรอกมึงเอาผีเข้ามาถูกไหมจริงป่ะไม่รู้หรอกไอ้คนปกติดีๆอ่ะถูกป่ะทำไมกูถึงรู้อ่ะเพราะอะไร
โอ้ย ใช่
ใช่ไหมมึงไม่ได้บอกกู
อืม
แล้วสรุปกูเห็นผีไหม ไม่เห็นหรอก
เขา เข้ามาที่ขาที่หัวไหล่ตลอด
ฮะ มึงก็ไม่ได้บอกกูดิมึงเอาผีมาไงเชื่อแม่งเห็นแล้วขัดลูกตากู รำคาญไอ้เหี้ยมาเกาะแก่คนแก่นะ
ปอบช่วยด้วย
ไปไอสัตว์ผัวรักมาก
โอ้ ย ตาย
อยู่กับผีมาตั้งหลายปี
โอ้ย ตาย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 
บอกเขาเขาไม่ค่อยเชื่อ
โอ้โห ไม่ค่อยเชื่อ แล้วอะไรเชื่อยังไม่รู้เหมือนกันนะไอสัตว์โดนหวดซะขนาดเนี้ย
อาจารย์ลงแป้งกระหม่อมให้หน่อยเป่าแป้งให้ด้วยเดี๋ยวไปให้เขาทานหน้าที่บ้าน
โอ้ย ไปหายแล้วโอ้สั่นสั่นสั่น
โอ้
เป็นไง อุ้ย
จริง
จริงไหม
จริงก็ที่อยู่ที่ขา
อยู่ที่ฉี่อ้าวเดี๋ยวจะเอาเหยียดขามาเดี๋ยวให้ลุกมาเหยียดขามาจะได้เดินปกติฮะ
ที่ขาก็
กูเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
มึงก็รักเมียเหลือเกินไอ้เหี้ยออกไปไกลห่างๆเมียหน่อยไอ้ห่ากูไม่จับเมียมึงทำเมียหรอกไอ้ห่า รักเมียเหลือเกิน สะภุสะได้สักทาวุเดสะ สะภุสะได้สักทาวุเดสะภุสะได้สักทา
โอ้ย
ชันเข่าขึ้นมา ชันเข่าขึ้นมาเองชันเข่าขึ้นมา ชันเข่าขึ้นมาเจ็บมากไหม
เจ็บ
สะภุสะได้สักทาเอา
ใครเห็น
นี่
เหรอรูปอ่ะ โทรมาแล้ว
ลูกดูคลิปอยู่เหรอ เอาค่อยถอยหลังไป
ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วใครโทรมา
ถอยหลังไปนะ อาทิตย์ดึงลุกเลยนะลุกเลยลุกฮึบลุกเลยเชื่อดิแรงยักษ์มาดิ
เออ
ลึกลึกตูดหนักแท้มึง ลุกขึ้นมาขายันยันเองยันไป
โอ้
ค่อยๆสลัดขาดีๆ
ได้แล้ว
สลัด
ได้แล้ว
เอา
ได้แล้ว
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 ผีออกไอ้เหี้ยได้แล้วอย่าพึ่งดิ
อุ้ย
อุ้ยอะไร
ได้แล้ว
มองดิมองกล้องมองกล้อง เอาให้เคลียร์ก่อนผีออกไปเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เป็นไรวะเนี่ย มาสจันตบมือดิรอเหี้ยอะไรอยู่ไอสัตว์เอ้ย
เดิ นได้แล้ว
เดินได้แล้วตกใจมึงบอกลูกคนนี้ที่ไม่เชื่อไอสัตว์ ไอพวกนี้คือวิญญาณเว้ยผีกูมองเห็นแล้วว่ามึงต้องเดินได้ก็คือเดินได้แต่ไอพวกที่ว่าเส้นเลือดในสมองแตกตีพี่อะไรต้องมาหากูมันคือเวรกรรม
โอ้
อันนี้มันคือผีที่อยู่ในตัวเขาที่ทำให้เขาเนี่ยเดินไม่ได้ มึงได้เมียใหม่แล้วทีเนี้ยมึงตามไปตามมึงได้ทุกที่แล้ว เห็นไหม ดีใจไหม
ดีใจดีใจขอบคุณมากค่ะ
เก่งไหม
จะ
เฟี้ยวอ่ะ
มาตั้งนานแล้ว
เดินได้แล้วไปขายที่นะไม่ต้องรีบนะมึงไปขายที่เที่ยวนะ
ค่ะ ค่ะ
รู้ป่ะ ยังไงภูมิใจไหมน้ำหูน้ำตาจะไหลจะร้องไห้จริงเหรอเอาบอกดิ
เห็นเขาทรมานมาหลายปีแล้วอาจารย์
ทรมานมาหลายปีสัมภาษณ์หน่อยดิ
เห็นเขาทรมานมาหลายปีแล้วอาจารย์
รอ
อยากให้เขา
เขาดื้อไง
ถูกปลดปล่อยแต่เขาดื้อ
เขาดื้อไม่เชื่อว่าเรื่องพวกนี้มีจริง
ฮะ
แล้วทำไมถึงเดินได้เลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
ตอนทำงานยังไม่ถึง60ก็ เดินได้ปกติพอ
ก็มึงโดนไงแต่มึงไม่รู้ตัวเรื่องที่เจ็บๆบ่อยคือมองไม่เห็นเนี่ยตอนนี้มึงเดินได้แล้วไงแต่มึงฝึกเดินบ่อยๆนะแล้วมึงจะดีขึ้นแล้วเอาตังค์ที่ขายที่ได้เอาไปเที่ยวไม่ต้องอันนี้
แล้วเดินไม่ได้เลย อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เขา
ละ
จะมาร่วมทำบุญกับอาจารย์นี่แหละครับ แล้วก็ผมก็เห็นดีเห็นงามด้วยบอกว่า ถ้าขายได้ส่วนหนึ่งก็แบ่งมาช่วยอาจารย์สร้าง
นั่นแหละมึงเดินได้แล้ว
พระเวท
ดีใจนะ เราจะไม่ต้องประคองแล้วทีนี้เราจะได้แบบเดินคู่กันได้แล้ว
ครับ ฮะ
ใช่ป่ะสบายเฟี้ยวฟ้าวแต่งตัวให้สวยเลยทีเนี้ย เฮ้ยตกใจ
จริงค่ะไม่งั้นมันก้าวไม่ออกเดินไม่ได้เลย
ก้าวได้ยังผีไปแล้วไง
ลงบันไดยังไม่ได้เลย
เห็นป่ะ มหัศจรรย์วันนี้
โอ้ย
งงดีใจ เอ้า ตกใจเหี้ยเคสพวกนี้คือเคสผีไง
ขอบคุณค่ะ อู้ตายละ
ตันไปบอกลูกสาวที่ด่ากูกับลูกๆที่มาหาเนี่ยนะไอสัตว์มาทางการแพทย์รักษาหายไหม
น้องก็เป็นหมอเป็นอาจารย์อยู่
น้องเป็นหมอด้วย
น้องเป็นอาจารย์หมออยู่รามา
อาจารย์หมออยู่รามาน้องงงนี่บอกเลยอาจารย์หมอเนี่ย มึงดูอาจารย์หมอผีเนี่ยกูเนี่ยอาจารย์หมอผีไอสัตว์แต่กูเฟี้ยวไง
น้องไม่ เออ น้องเป็นโอ้ตายละ
งงทำไมไหม
น้องรักษามาหลายปี
รักษามาหลายปีโอ้โหไอสัตว์เดินได้เลยทันทีนะนี่คือทันทีนะเขาเรียกว่าทันที ทันทีทันใดโอ้ยปวดเยี่ยวเว้ยเดี๋ยวก่อน ตัดก่อน